การติดต่อเข้ากับทางร้านนะครับ ก็จะมีหลายวิธีนะครับ อันดับแรกนะครับ สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์นะครับ ศูนย์ เก้า สาม แปด เก้า แปด เก้า ศูนย์ เก้า เก้า นะครับ โทรสอบถาม direct ตรงเข้ามาได้เลย หรือจะเป็น LINE ไอ ดี นะครับ ก็เป็น LINE ไอ ดี เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวนะครับ กดพิมพ์ได้ทั้งเบอร์โทรศัพท์และ ไอ ดี นะครับ ศูนย์ เก้า สาม แปด เก้า แปด เก้า ศูนย์ เก้า เก้า นะครับ กดปุ๊บก็จะเจออ่า LINE ของพี่นะครับ ก็สามารถกดแชทนะครับ พิมพ์ชื่อรุ่นนะครับที่มีปัญหานะครับ เข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวทางพี่ก็จะตอบกลับไปให้นะครับ ตัวอย่างเช่น Samsung เอ สาม หนึ่ง นะครับ ติดล็อกอะไรก็ว่ามาได้เลยนะครับ โอเค ลำดับต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการติดต่อผ่านทาง Facebook นะครับ ในกรณีที่เราหาไม่เจอนะครับ สามารถพิมพ์เข้าไปที่ Google นะครับ ได้เลยนะครับ พิมพ์เบอร์โทรศัพท์ของพี่เข้าไปนะครับ ศูนย์ เก้า สาม แปด เก้า แปด เก้า ศูนย์ เก้า เก้า นั่นเองนะครับ ก็จะเจอทั้งแผนที่นะครับที่ตั้งของร้านนะครับ และ เฟซบุ๊กนะครับ เป็น เป็น เป็นเพจนั่นเองนะครับ ก็กดเข้าไปที่หน้าหลักของเพจได้เลยนะครับ ก็จะเป็นเพจ Facebook นะครับ ชื่อเอกพสิษฐ์โมบายนะครับ สุดยอดโปรแกรมมือถือนะครับ ร้านเราก็จะตั้งอยู่ที่งามวงวานนะครับ เป็นศูนย์การค้าพันทิพย์งามวงวาน จะกดทักส่งข้อความเข้ามาก็ได้นะครับ ผลงานต่างๆก็จะมีอยู่ทั้งใน YouTube นะครับ และเพจ Facebook นะครับ สามารถทักมาทางไหนก็ได้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ